นี่ สวัสดีครับ ได้อาหารเย็นแล้วนะครับ ซื้อไปสมทบกันกับอีกส่วนหนึ่งอยู่ที่บ้านนะครับทุกคน ตอนนี้นะฮะ มาอยู่ตรงที่สะพานแม่น้ำปิงแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวจะถ่ายระดับน้ำของสะพานแม่น้ำปิงให้ดูนะฮะ ทุกคนครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะ เดี๋ยวผมจะพาลงไปดูข้างล่างนะฮะ พาลงไปดูระดับแม่น้ำปิงนะฮะ ไม่ได้เดินลงไปนานแล้วนะทุกคนนะ มีแต่ถ่าย พักหลังมีแต่ถ่ายข้างบนสะพานให้ดูนะครับ แต่วันนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาลงไปดูข้างล่างนะฮะ เนี่ย ดูระดับน้ำลดลงเยอะเลยนะครับ แต่ดู ทุกคนดูท้องฟ้าในเมือง มืดครึ้มเลยนะครับ มืดครึ้มเลย เหมือนฝนจะตกในเมืองอะครับ แล้วก็ตรงนี้นะฮะ โซนศูนย์ราชการเนี่ยก็ตกนะครับ แต่ทางด้าน โอ้ แต่รถสั่น สะพานสั่นสะเทือนทุกคน รถบรรทุกหินทุกดินขึ้นมา ด้านทิศเหนือนะฮะ คือแบบท้องฟ้ายังโปร่งๆ อยู่เลยทุกคน เนี่ยยังแดดอยู่เลย แต่ตรงนี้นะฮะ ก็คือมืดๆ ครึ้มๆ นะครับทุกคน ดูบนดอย ดูบนดอยนะฮะ มีเมฆปกคลุมเยอะมากเลยนะครับ นู่นคือด้านในเมืองนะฮะ ไม่ได้ไปตรงที่แบบเสาไฟฟ้าล้มอ่ะทุกคน เสาไฟฟ้าล้มอ่ะ ที่มันเป็นข่าวล้ม 52 ต้นน่ะ ตรงตลาดหนองฮ่อน่ะ ที่รถบรรทุกไปเกี่ยวล้มอ่ะ โอ้โห บ้านเรือนเนี่ยเสียหายเยอะเลย แล้วเสาไฟฟ้าล้มเป็นแถบเลยนะฮะ คือมันดึงกันลงมาทุกคน นี่นะฮะ นี่คืออยู่ประมาณกลางๆ แม่น้ำแล้วนะฮะ สายฝนดูออกได้เลย ดูรู้ได้เลยนะครับว่ามันไปโปรยลงมาอยู่นะฮะ ด้านในเมืองนะฮะ มันก็ไปโปรยลงมา แต่น้ำเมื่อคืนจากการที่ฝนตกเมื่อคืนนะฮะ น้ำก็แดงๆ ขึ้นเพิ่มขึ้นนะฮะทุกคน น้ำก็แดงๆ เพิ่มขึ้นนะ แต่ระดับน้ำก็ยังถือว่าไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ไม่เยอะเหมือนเท่า อะไรนะ คิจิกิ คาจิกิ คาจิกิ <laughs> พูดผิดพูดถูกนะฮะ ไม่เยอะเท่าประมาณนั้น นู่นทิศโน้นยังแดงๆ อยู่เลยนะฮะทุกคน ถนนหนทางช่วงนี้ก็ยังไม่ติดยังไม่นี่เท่าไหร่นะ เพราะว่ามันยังไม่ใช่ชั่วโมงเร่งด่วนนะ แต่ถ้าชั่วโมงเร่งด่วนผมคงไม่เดินมานะครับทุกคน เพราะว่าเสียงรถเสียงราอะไรมันดังมากเลยนะฮะ เพราะว่าสะพานเนี่ยมันจะต้องเร่งเครื่องขึ้นสะพานนะ ไม่ว่าจะเป็นพวกมอเตอร์ไซค์พวกรถอะไรต่างๆ มันก็เลยเสียงดังอะทุกคน นี่นะฮะ เมื่อวานเนี้ยก็มีถ่ายบนสะพานนะ มันก็มีคนที่เขาขับเรือคายักมานะฮะ พานักท่องเที่ยวมากลุ่มหนึ่งสัก 7-8 คันนะฮะ เขาก็ขับกลับตอน พายกลับตอนมืดๆ นะทุกคน พายกลับตอนมืดๆ แล้วก็แบบท่าทางสนุกเนาะ แต่ต้องว่ายน้ำเป็นนะทุกคน ถึงแม้จะมีชูชีพก็เหอะนะ ถึงแม้จะมีชูชีพ เขาจะมีเซฟตี้ให้อะแหละนะฮะ นี่นะ ก็เป็นคลิปสั้นๆ นะครับทุกคนนะ เดินผ่าน เดินขึ้นมาสะพานแม่น้ำปิงนะฮะ เลยมาอัปเดตสภาพถนนหนทางดินฟ้าอากาศให้กับทุกคนได้เห็นนะฮะ หรือว่าสภาพของระดับน้ำปิงนะครับ สะพานตรงนี้นะฮะ ก็คือเป็นสะพานพิกัดตลาดบ้านท่อนะทุกคนนะ ฝั่งนี้นะฮะ ก็คือจะเป็นฝั่งตำบลสันผีเสื้อนะครับ ส่วนฝั่งนั้นตลาดที่ผมไปมาเมื่อกี้จะเป็นตำบลป่าตันนะฮะ ทั้งสองก็คือจะขึ้นอยู่กับอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับทุกคน นี่เป็นสะพานเลนสวนนะครับ เป็นสะพานเลนสวนข้ามแม่น้ำปิงแห่งเดียวนะ ที่ผมเห็นดูแถวๆ เนี้ยนะฮะ ที่ผมดูแถวๆ เนี้ยนะฮะ โอเคนะครับทุกคน ยังไงนะก็ขอบคุณนะที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับทุกคนนะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ โอ้โห เมฆเยอะเลยบนดอย